สวัสดีค่ะ พบกับ Belove อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาเปิดไพ่อีกแล้ว แต่ว่าก่อนอื่นมีเรื่องจะแจ้งข่าวคือตอนนี้ Belove จะรับเปิดไพ่ดูดวงอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ก็ แอดมาที่บ้านเขียวได้นะ ระบุชื่ออยู่ตรง อ่า ตรงไหนนะ โปรไฟล์และ ตรงเขาเรียกไบโอใช่ไหม ก็ชื่อเดียวกับช่องนี่แหละ Belove underscore no หนึ่ง ยังไงก็แอดมาได้นะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะบอกรายละเอียดสำหรับดูดวงว่าเป็นยังไง เอ่อ แล้วก็เนี่ยวันนี้มาดูดวงกันว่า Belove นะ อธิษฐานถึงแม่ลักษมี ถามแทนพวกคุณคุณทุกคนที่เข้ามาดูในช่องอะว่าภายใน สิบห้า วันเนี้ยแม่ลักษมีจะอวยพรอะไรให้คุณได้รู้สึกปลื้มปริ่มใจภายใน สิบห้า วันนี้นะคะ ก็มาดูไพ่กันเนาะแม่ลักษมีบอกคุณว่าอะไรที่คุณรู้สึกแบบมันไม่ได้ดั่งใจอ่ะ เออ คุณอาจจะมีสิ่งที่ดีอยู่ แต่คือมันก็รู้สึกแบบ เฮ้อ มันก็ยังไม่รู้สึกแบบไม่ดีแบบเท่าที่ใจต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนเนี้ยต่อไปเนี่ยภายใน สิบห้า วันน่ะ คุณจะเข้าใจมันมากขึ้น คุณก็จะรู้ได้ว่าทุกอย่างที่คุณมีอ่ะมันมีดีอยู่แล้ว เออ แล้วก็คุณก็คือจะมีความสุขกับตรงนี้ มีความสุขกับที่ที่คุณมีอยู่ แล้วก็คุณก็พอใจที่จะแบบว่าหาเพิ่มแล้วก็มองข้ามข้อเสียของสิ่งที่คุณกำลังรู้สึกแบบไม่ดีออกไปอะนะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อ ถ้าเป็นเรื่องพวกเรื่องเที่ยวเรื่องอะไรเงี้ย ก็คือคุณอาจจะได้ไปงานสังสรรค์หรือว่ามีการได้พบเพื่อน มีการสังสรรค์คุยกันที่มันสนุกสนานนะคะ แล้วก็เหมือนงานสมาคมอะไรบางอย่างเงี้ย เออ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าสนุก แล้วก็ enjoy ไปกับมันนะ แล้วก็ถ้ามองในเรื่องงานก็คือ เดี๋ยวจะมีการติดต่อสื่อสื่อสารเจรจาธุรกิจกับกลุ่มคนใหม่ๆที่คุณกำลังมองหาลูกค้าอยู่ก็ได้นะ เออ กำลังจะมีคนเข้ามาคุยอะไรใหม่ๆกับคุณแหละ แล้วก็คุณจะได้แบบยอดขายเพิ่ม แล้วก็หรือว่าได้ดีลเพิ่มนะคะ ดีใจด้วยเนาะ ยังไงก็ถ้าใครมีปัญหาอะไรอยากให้ Belove ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตให้อ่ะ ก็ติดต่อที่บ้านเขียวได้นะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ